เคยใฝ่ฝันที่จะถือดาบ emerald ไหมครับ ความฝันเป็นจริงแล้วครับ โยแล้วทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Filllykung กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นอีก9โมงเช้าหนึ่งนะครับ ที่เราได้เจอกันใหม่กันอีกรอบหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับผม ก็รอบที่แล้วเพิ่งทำ mod preview ไปรอบนี้ก็ต้อง mod รีวิวกันบ้างนั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยก็ mod ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างตรงตัวมากๆเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คือคุณสามารถใช้แร่ไหมครับปกติเนี่ยเอาไปทำเป็นอาวุธแล้วก็ชุดเกราะและอุปกรณ์กันได้ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะครับเข้าเนื้อหากันอย่างไวเลยวันนี้โอเค ซึ่งสำหรับตัวของคลิปวันนี้นะครับก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าตัวของเฟอร์รี่นะครับไอพวกเซตเฟอร์รี่อันนี้มันรู้สึกว่าจะเพิ่งมาใหม่มากๆนะครับจนกระทั่งในตัวของกระทู้ของคนที่เขาสร้าง mod เนี้ยยังไม่ได้เขียนรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับเฟอร์รี่เลยนะครับแล้วก็ไม่มีวิธี craft ด้วยนั่นเองและไม่มีวิธีหาด้วยนั่นเองนะครับรายละเอียดคลิปนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างอัปเดตหลังจากนี้หน่อยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคทีนี้นะครับส่วนที่เหลืออันนี้เนี่ยมันมีวิธีการ craft แล้วก็วิธีการสร้างแบบตายตัวมันเหมือนแบบอุปกรณ์ Minecraft ปกติทุกอันเลยนั่นเองนะครับไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับท่านผู้ชมทีนี้มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากพวกดาบกันก่อนนั่นเองนะครับพวกเรื่องของอาวุธนะครับพวก scaling เนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวของอุปกรณ์ที่เหลือปกติเลยนั่นเองนะครับก็จะมีตัวของ Emerald นะครับที่ค่อนข้างถึกแล้วก็ตีแรงนะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างถึกตีแรงแล้วก็ดีรู้สึกดีที่สุดใน mod นี้แล้วนั่นเองนะครับก็คือตัวของเซต Obsidian Lapis Quartz แล้วก็ Fairy ซึ่งอันนี้ก็3อันสุดท้ายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะ Lapis เนี่ยค่อนข้างหาแร่มันค่อนข้างหาง่ายแล้วก็ <laughs> นะครับผมก็ต้องตาม stat แร่แหละครับก็มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมซึ่งทีนี้ damage นะครับก็จะสังเกตนะครับว่าแบบ6 damage 6.5 damage ซึ่งอันนี้จะเป็น damage แบบ pure ๆเลยนั่นเองนะครับเหมือนไหมครับปกติเป๊ะๆเลยนะครับมาเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูอย่างดาบ Emerald มันก็คือ6 damage 6 damage จริงๆนะครับท่านผู้ชมไม่มีหลอกอะไรเลยนะครับส่วนอันนี้ 6.5 นะครับก็จะสังเกตเลือดของตัวของซอมบี้อาจจะลดเยอะเร็วกว่าตัวของดาบ Emerald นิดหนึ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมทีนี้เนี่ยในส่วนของดาบนะครับ5อันนี้เนี่ยมันก็ทำงานเหมือนกันเลยนะครับโดยเฉพาะดาบ Fairy นะครับท่านผู้ชมบางคนอาจจะคิดว่ามันตีติดไฟที่จริงมันไม่ติดนะครับท่านผู้ชมหรืออาจจะแบบอาจจะติดไฟในอนาคตก็ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนั่นเองนะครับคือดาบแบบของมันเพิ่งมาใหม่จริงๆนะครับคือยังไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับแล้วก็ให้ตายสิ mod รีวิวทีไรฝนตกทุกทีเหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมความคลาสสิกนี้อยู่มากี่ปีแล้วก็ไม่รู้นั่นเองนะครับถ้าท่านผู้ชมรู้ว่าอยู่มากี่ปีแล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันด้วยนั่นเอง มาเรามาต่อกันดีกว่านะครับก็คือตัวของไอตัวของชุดเกราะนะครับซึ่งสำหรับตัวของชุดเกราะอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมี2อันที่พิเศษนะครับก็คือตัวของ Emerald กับ Obsidian ซึ่ง Emerald กับ Obsidian เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใส่กลับเข้าไปใหม่ในนี้กันก่อนให้ดูนะครับอ่ะใส่เข้าไป3เซตก็ได้นะครับ Emerald กับ Obsidian จะมี Armor Toughness นะครับหรือเรียกว่ากันเจาะเกราะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คืออันนี้2อันเนี้ยมันกัน damage ได้ดีกว่าของที่เหลือหมดเลยนั่นเองนะครับโดยเฉพาะ Lapis อันนี้ <laughs> จริงๆผม จะแนะนำว่า สร้างเกราะ iron น่าจะคุ้มกว่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมหรือว่าถ้าแบบอยากทำงบประหยัดจริงๆก็ lapis ก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งทีนี้เดี๋ยวผมจะลองมาใส่ให้ดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะหล่อเท่ขนาดไหนนะครับเริ่มจาก emerald ก่อนเลยนะครับเกราะที่แพงที่สุดของเรานั่นเองนะครับนี่เป็นไงนะครับตัวเขียวกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทีนี้นะครับก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเกราะ obsidian นะครับเกราะที่ถึกที่สุดแล้วก็รู้สึกว่ามันดูเท่ที่สุดด้วยนั่นเองนะครับนี่เป็นไงล่ะใส่ obsidian เดินได้อะเจ๋งปะล่ะครับท่านผู้ชมถ้าคิดว่าเจ๋งอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมต่อไปมันยังไม่หมดเป็นเพียงเท่านี้นะครับความสนุกเพิ่งเริ่ม lapis helmet หมายถึงว่า lapis set นะครับซึ่ง lapis set อันนี้ก็คือเหมือนใส่ lapis ปกติเลยนั่นเองนะครับตัวก็จะฟ้าๆกันหน่อยนะครับผมถ้าลูกตาของผมมันสีน้ำเงินมากกว่านี้ก็ มันจะ perfect เลยนะครับแต่ว่ามันมีเกราะหนึ่งนะครับที่ perfect มากสำหรับผมก็คือเกราะตัวของควาสนะครับนี่สีขาวจั๊วนะครับมันเหมาะกับ skin ผมมากเลยนะครับถ้าสมมติผมเล่น Hide and Seek แล้วเจอมุมขาวๆผมยืนไปนี่แบบมองไม่ออกเลยนะครับว่าผมอยู่นะครับผมบอกเลยครับมันขาวจั๊วจริงๆนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเกราะมันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่แล้วก็สุดท้ายนะครับ fairy นะครับผม oh my god ดูความดุดันนี้สิครับดูความ detail อันนี้สิครับผมเกราะแห่งความเร่าร้อนนะครับผมโอ้ ร้อนจริงๆร้อนเหมือนอากาศประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้แต่ว่าใส่ไปไม่ติดไฟนะครับท่านผู้ชมอันนี้ย้ำไว้ก่อนนะครับสำหรับบางคนที่คิดว่ามันจะติดไฟจริงๆก็ยังไม่มีนะครับผมอาจจะมีก็ได้ผมไม่รู้นะครับก็คือต้องรอคนสร้างจริงๆนะครับผมไม่มีรายละเอียดอะไรจริงๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไอ้พวกนี้กันก่อนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือในส่วนของอุปกรณ์อันเอพวกของ แร่พวกนี้นะครับผมซึ่งสำหรับตัวของ durability ก็เหมือนเดิมครับเรียงเหมือนอันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็คือ obsidian ถึกสุดแล้วก็อันนี้แตกง่ายสุดเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมแต่ทีนี้ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแบบเอ้ยพี่ฟิว ไอตัวของ pickaxe พวกเนี้ยมันขุดเร็วกว่าอันไหนหรือเปล่านั่นเองครับก็คือเอาง่ายๆคือมีอันไหนที่ขุดเร็วกว่าอันอื่นหรือเปล่าคำตอบสั้นๆ แบบไม่ต้องดูนะครับก็คือไม่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าคำตอบยาวๆเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูตอนนี้เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงนะครับว่าอะไรที่มันแตกต่างกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะขุดสดๆให้ดูกันก่อนนะครับทีนี้อย่างแรก Emerald อ่ะ Obsidian Lapis Quartz แล้วก็ Fairy ก็จะเห็นนะครับว่ามันก็ speed เดียวกันหมดเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมจนคิดว่าแบบจริงๆผมลองมาสักพักหนึ่งแล้วก็มันไม่เห็นว่ามันจะต่างกันเท่าไหร่เลยนั่นเองในเรื่องของ speed ความขุดนะครับแต่ว่าทีนี้มันจะมีบางอย่างที่ต่างกันอยู่นะครับก็คือในส่วนของ damage นะครับท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่าคุณเข้าถ้ำอยู่นะครับแล้วเจอแบบ สมมติผมต้องสมมุติแบบให้เห็นภาพนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นภาพทุกคนนะครับผมการรีวิวของผมต้องบอกเลยครับต้องรายละเอียดต้องเยอะเท่าที่เป็นไปได้นะครับอย่างแรกเลย สมมติคุณขุดอยู่แล้วแบบเอ้ยเจอซอมบี้ว่ะคุณควัก pickaxe obsidian เข้ามาฟาดเลยก็ได้นะผม damage 4.5 นะครับคือแรงกว่าดาบไม้อีกนะครับท่านผู้ชมมันแรงกว่าดาบไม้อีกนะแล้วก็ถึกกว่าดาบไม้ด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าแรงเท่าดาบไม้ก็ต้องเป็นไอตัวของ Emerald Pickaxe นะครับซึ่งก็ ถ้าผมแนะนำว่าจะเอาไปตีหัวซอมบี้จริงๆ ผมแนะนำ obsidian นะครับเพราะว่ามัน durability มันเยอะไม่ใช่อะไรเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนอุปกรณ์อื่นมันก็ทำเหมือนไอ้ฟังก์ชัน Minecraft ปกติเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็คงขออนุญาตอาจจะไม่โชว์อะไรมากนั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ถือให้ดูนะครับ นี่ลักษณะตัวของ Axe ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่อารมณ์ประมาณนี้เลยเอ้ยอันนี้สวยนะเนี่ยพูดถึงนะครับผมคือมันมีแบบ texture มีความมีน้ำหนักมากกว่าไอตัวของปกตินะครับผมแล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับอีก 2 อันนะครับก็จะเป็นในส่วนของพลั่วและ hoe แล้วทำไมนี่มันสลับกันวะเนี่ย <laughs> เพิ่งสังเกตเนี่ยถ่ายคลิปมาตั้งนานเพิ่งเห็น <laughs> จบเลยนะครับท่านผู้ชมสังเกตตอนไหนก็อย่าลืมบอกกันด้วยนั่นเองนะครับนาทีที่เท่าไหร่ผมอยากรู้มากเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในเรื่องของพลั่วก็อารมณ์ประมาณเป็นพลั่วปกตินั่นเองนะครับที่จะเป็น texture ขาวๆแบบจั๊วจริงๆก็จะมีแค่อันเดียวนะครับผม texture แบบค่อนข้างน้อยแต่ว่าก็ไม่ได้แย่เหมือนกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับตัวของ hoe นะครับเป็นของที่ผมจริงๆส่วนตัวคือ ยังไม่ค่อยแนะนำให้สร้างมากเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวของ hoe ที่จริง <laughs> hoe มันควรจะสร้างด้วยไม้ไม่ก็ stone พอนั่นเองนะครับแต่ว่าทีนี้นะครับถ้าสมมติคุณอยากอัปเกรดให้มันเป็นแบบหรูๆหน่อยนะครับก็แนะนำว่าอัปเกรดเป็นไอตัวของอันนี้ครับ lapis hoe นั่นเองนะครับมันเท่ไม่ใช่อะไรนะครับท่านผู้ชม ก็อารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับตัวของ mod นี้จริงๆเนื้อหามันก็หมดเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับเพิ่มความเท่ในบางอย่างแล้วก็บางอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างเพิ่มทำให้ตัวเกมของคุณมันสนุกแบบสนุกจัดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของเกราะด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับตัวของคลิปวันนี้นะครับก็หมดไปเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับถ้าหากใครชอบเหมือนเดิมครับกติกาเดิมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเผื่อเพื่อนๆแบบเฮ้ยมี emerald เยอะเกินอะเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็นั่นแหละครับอย่าลืมทำกันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้อัพคลิปใหม่9โมงเช้าเหมือนเดิมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมไปละสวัสดีครับ โอ้เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ